สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อเลี้ยงจะพาทุกคนมาที่ร้านกุ้งเผาในอำเภอวิเชียรบุรีนะคะ ชื่อว่าร้านสถานีกุ้งค่ะ มีหลากหลายราคานะคะ ตรงอ่างนี้ค่ะ ราคากิโลละ สี่ร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยแปดสิบ ก็มีโลละ สามร้อยสี่สิบ บาทก็มีนะคะ อันนี้โลละห้าร้อย
นี่โลละห้าร้อยบาท
บาท
โอ้
ที่นี่ให้บริการเผากุ้งให้ฟรีด้วยนะคะ ฝั่งขวามือนะคะ ไปทางศาลสมเด็จพระนเรศวรค่ะ ส่วนฝั่งซ้ายมือตรงข้ามนะคะ ไปตลาดสดมิตรสาลีนะคะ อยู่เยื้องๆกับสุทธิพงษ์ค้าไม้นะคะ ร้านหาง่ายมากๆค่ะ
โอ
นะ
้
กุ้งสดๆเสร็จแล้วเขามาน็อกน้ำเย็นก่อน
น้องอะไรนะน้ำเย็น
น็อกน้ำเย็น น็อกน้ำเย็นให้มัน
ให้มันตาย
ให้มันสดให้มันสด
ให้มันนิ่ง
ให้มันนิ่มเหรอ
ให้มันนิ่ม
อ่ามันนิ่มอ่า
ให้มันนิ่ง
ให้มันนิ่ม
มันนิ่งให้มันนิ่ง
ให้มันนิ่ง
อ่ามันนิ่งจะได้ย่างไม่นั่นอ่าอ่า
เพราะมันมึนอะเนาะ
ไม่ทันนะ
เปิดร้านมานานเท่าไหร่คะ
ทำ
เดือนครึ่งครับ
เดือนครึ่งอยู่เลย
อ่า
เป็นไงบ้างคะ ตอบรับคน
โอเคอยู่ครับ
อ๋อ
คนพอนับพอนานๆเข้าคนรู้เยอะขึ้นก็ ก็โอเค
ขายดีปิ้งไม่ทันเลย
บางวันคนแน่นเลย
บางวันคน
ได้
ไม่ทันบางวันไม่ทันเลย
ไม่ทันเลยนะ โอ้
คนจะมาส่วนมากจะมากันช่วงเย็นช่วงห้าโมงหกโมงเย็นครับ
ไม่เห็น อ๋อ ปิ้งคนเดียวเหรอคะ
ครับ
อืม
ต่อไปต้องเพิ่มปลาหมึกแล้วมั้ง
อันนี้ส่ง ดิลิเวอรี่ หรือเปล่าคะ
ส่งละแวก ละแวกใกล้เคียงครับ
อ๋อ ไออิ่มหรือเปล่าคะ หรือว่า
ส่งเอง
พี่ พี่เองส่งเอง
เป็นกุ้งมาจากสุพรรณครับ
กุ้งมาจากสุพรรณเลยเนาะ ตัวใหญ่มากๆเลยดูสิคะ อืม มาซื้อสองครั้งแล้วย่างได้อร่อยมากค่ะ คือไม่ ไม่แห้งไปไม่นั้นไป พอดี มีเทคนิคการย่างไหมคะพี่
นี่ครับ
เนาะ
ไฟไฟอ่อน ไฟอ่อน ถ้าไฟแรงถ้าไฟแรงไม้นอกข้างในไม่สุก
ต้องไฟอ่อน ไม่อ๋อ ต้องใจเย็นๆใช่ไหมคะ
ใจเย็นคนลูกค้าต้องใจเย็นด้วย
ต้องใจเย็นด้วย
ว่าเหมือนกันไหม แล้วก็ยิ้ม
วันนี้พ่อเลี้ยงมาไหนคะ มาทำอะไรคะ
มาซื้อ กุ้ง
อ๋อ ซื้อที่ไหนคะ
มาซื้อที่วิเชียรบุรี
มากี่ครั้งแล้วคะ
สามครั้ง
โอ้ แสดงว่าอร่อยมาก
อร่อย
มากับใครคะ อยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
ตอนนี้มาจากใครเด็กที่ไหนไม่รู้เก็บมา
อ๋อ ชื่ออะไรคะ
ชื่อหมวยค่ะ
มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากพิจิตร
เป็นใครคะเนี่ย
เป็นลูกพ่อ
ชอบกินกุ้งเผาไหม
ชอบค่ะ
เออ เดี๋ยวกินโชว์หน่อยนะคะ
กินนี่เลยสดๆเลย
โอ้
มามาจับหวานแล้วก็เข้าปาก
มากับใครอีกคนคะ
คุณแม่
อ๋อ
คุณแม่มาจากพิจิตรนะเนี่ยมากินกุ้งที่วิเชียรบุรี
อ๋อแม่มาหา คุณแม่มากินไกลจังเลย
คุณแม่แข็งแรงคุณแม่แข็งแรง
อร่อย
<chuckles> อร่อยต้องลอง
ไม่ได้
อร่อย
คุณแม่แข็งแรงนี่ทำคุณแม่แข็งแรงทำแข็งแรงอย่างนี้แข็งแรงเออ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ